สุดท้ายแล้วเนี่ย เป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุด เพราะว่าจะมีแต่คนมาติเราไอ้นั่นไม่ดี อันนี้ไม่ได้ ไอ้นั่นไม่สวย ผอมบอกว่าผอมกว่านี้ก็ดีผอมกว่านี้ก็ไม่ได้ดีนะคะ อ้วนกว่านี้ดีกว่าพอถึงเวลาอ้วนก็ไม่ได้ดี ฉะนั้นเนี่ยเป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุดเลย ขับเร่งดีจัง เหมือนขับรถเก๋งเลย แซงเซิงแบบสบายใจเลย ไม่เครียด จืดจืดเป็นคนที่รักความสวยงามมากนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่แบบลุยมาก เวลาทำงานนี่เต็มที่เลย แล้วก็ทำงานหนักได้ ลุยได้อะไรได้ แต่ว่าเป็นคนที่รักสวยรักงามมาก ฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างอะ ลุยแต่ก็ต้องสวยด้วยนะคะ อย่างรถที่เราจะต้องใช้ทุกคันเลย อันดับแรกเลย ต้องสวยก่อนนะคะ เวลาเราลงจากรถไปเนี่ย อย่างน้อยต้องมีคนมองสองครั้งอะ มองครั้งเดียวเราก็จะเฉยๆใช่ไหมต้องมีมองสองครั้ง ฉะนั้นเราก็เลยจะเลือก Mazda บี ที ตัว All New นี่นะคะ เพราะว่า ความสวยโฉบเฉี่ยวดีนะคะ แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วย รูปทรงไม่เหมือนใคร มีสไตล์เป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่แบบ จะไม่ทำอะไรที่เหมือนใคร ใครแนะนำอะไรก็ฟังหมดนะคะ แต่เลือกคือตัวเองต้องเลือก เพราะว่า ถ้าเราศึกษาให้ดี ใครจะไปรู้มากกว่าตัวเราอะคะ คือแบบเขาไม่รู้ว่าเราชอบอะไรถูกไหม แต่ละคนก็ชอบต่างกันอยู่แล้ว จะไปให้คนอื่นมาเลือกให้เรามันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ยังไงนะคะ Mazda เนี่ยยังรักษาเอกลักษณ์ของ Mazda ก็คือช่วงล่างแน่นหนึบ ขับสนุก โค้งเป็นโค้ง ขับไปแล้วรู้สึกว่า เรามีความสุขในการขับ แซงเป็นแซง เร่งเป็นเร่งนะคะ